เราไปพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของน้องทองกันเลยค่ะ
พิเศษสมัครสมาชิกใหม่วันนี้ รับทันที 30 point add ไลน์ @swissez
เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะคะ พูดตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ทองเชื่อว่าพี่วี กำมล คงไม่อยากให้แม่มาพูดเรื่องพวกนี้ออกสื่อหรอกค่ะ
แต่ฉันจะพูด แล้วฉันก็จะพูดออกสื่อ แล้วฉันก็จะพูดดังๆด้วยทำไมหรอ ลูกชายของฉันวีรชัย เป็นผัวอีนี่ แล้วอีนี่เนี่ยก็สูบเงินลูกชายฉัน แล้วก็ให้ลูกชายฉันเนี่ยประเคนของแพงๆให้เธอ แต่สิ่งที่มันสนองกับลูกชายฉันก็คือ มันไปมีชู้ เป็นไง เซอร์ไพรส์ไหมแต่ยังไม่เท่านั้น มันไปมีชู้เสร็จแล้วมันเอาชู้มันอะกลับมาฆ่าผัวมันเอง
ไม่จริง คุณแม่ก็รู้ ว่าทองไม่ได้เป็นคนพาไอ้ใหญ่ไปฆ่าพี่วี
มึงหุบปากไปเลย กูไม่รู้หรอกว่ามึงพาหรือมึงไม่พา แต่ที่กูรู้นะคือลูกกูนะตายเพราะมึง ที่จะพูดก็มีเท่านี้แหละ คืนพูดไปมากกว่านี้แล้วรู้สึกว่าเสนียดปาก
ค่ะ ขอเชิญคุณแม่ได้ดีนะคะ
ทองเคยเป็นเด็กในฮาเลมของ สารวัตรมิตรค่ะ แล้วลูกชายของฉันก็ไปช่วยออกมา ทีแรกทองโกหก เพื่อที่อยากจะมาอยู่ในบ้านของฉัน พอฉันรู้ความจริง ฉันก็ไล่ทองออกจากบ้าน แต่ลูกชายของฉันไม่ยอม เขาหลงผู้หญิงคนนี้มาก แล้วผู้หญิงคนนี้ ทำให้เราสองคนแม่ลูกทะเลาะกัน จนบ้านแตก
แม่พอเถอะค่ะ ทองไม่อยากนึกถึงเรื่องนี้อีกแล้ว
อ่ะ ฉันจะพูดทั้งหมดให้ฟังนะ ลูกฉัน กับลูกฤดีเนี่ยตายเพราะอีนี่ อีผู้หญิงคนนี้ใครได้มันเป็นเมียเนี่ยต้องซวยจังไรชีวิตตกต่ำมึงอะเป็นฆาตกรฆ่าลูกกูทั้งสองคนอีทอง
มึงจะหุบปากได้ยัง กูเหม็นปากมึงมานานแล้วอีแก
มึงด่าใครแก
ก็ด่ามึงอะสิ
อีนี่ ด่ากูงั้นเหรอ
คนมึงมันนานแล้วนะอี
ใครจะให้ราคา จะเห็นคุณค่า ใครจะมากอดฉัน ใคร จะเห็นว่าฝุ่น เป็นของที่